สวัสดีครับ นี่บ้านมุงพระเครื่องนะ อะไรเป็น อี พี ที่สองนะครับ นี่ครับ แอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ องค์ละสองร้อยบาททุกองค์ สำหรับคนชอบพระเครื่องด้วยกันนะ ชอบก็อุดหนุนกันนะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรหรอก ดูกันไป ผมจะหัดไลฟ์นะ นี่ครับ พระเนื้อว่านนะ หลังฝังพลอย องค์ค่อนข้างโตนะ สองนิ้วได้ความสูง ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ สองร้อยบาททุกรายการนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้หมด นี่โคนสมอนะครับ แต่มีชำรุดบน แต่เป็นผ้าถึงยุคนะครับ ลงรักวังหน้า เนื้อดิน อายุหลายร้อยปีนะครับ อันนี้เป็นพระไสยญาติ เนื้อผง พระนอนเนี่ยนะ พระประจำวันอังคาร นอนสบายเลย นี่พระเนื้อดินนะครับ ไม่ทราบที่ เป็นหน้าจั่วสามเหลี่ยมนะครับ หลังมีจานนะนะ เนื้อดินนะครับ ไม่ทราบที่นะ พระสิงห์ป้อนเหยื่อบางระกำนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น หลวงพ่อแขก เหรียญอาจารย์มั่นนะครับ นี่เหรียญเป็นเหรียญสายอีสานนะครับ เป็นเหรียญสองพันห้าร้อยหนึ่งกว่านะ หลวงพ่ออะไรปลุกเสกบ้างไม่รู้สายกรรมฐานนะครับ นี่เป็นราหูเนื้อใบลานนะครับ หนาๆ มีอายุนะครับ มีอายุ พิมพ์สวยงามครับ รายการที่แปดนะ เป็น หลวงพ่อโต เป็นเนื้อดินผสมผงนะ ไม่ทราบที่ครับ องค์น่ารัก ชินราชเนื้อดินนะฮะ มีลักบางๆ น่าจะเป็นของพิษณุโลกนะครับ ของพิษณุโลก เป็นกุอะไรผมไม่รู้ ขุนแผนบ้านกลางนะครับ เนื้อดิน อันนี้พระสุพรรณบุรีนะ องค์ที่สิบเอ็ด หลวงปู่ทวดเนื้อว่านอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับ วัดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน พระยอดขุนพลเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม ไม่ทราบที่ พระสมเด็จผงน้ำมันหลังเลขเก้า พระได้มาจากในบ้านนะครับ อันนี้ แต่ผมก็ไม่รู้ที่ไหน พระเนื้อชินใบเสมานะครับ ชินราชใบเสมา สิบห้าหลวงพ่อโตเนื้อดินนะครับ สิบหก เป็นเหรียญ พระธาตุพนมนะ เขียนว่าพระธาตุพนมช่วยไทยนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองสวยๆเดิมๆเลยนะ นี่นี่ สิบเจ็ด เป็นพระยืนเนื้อดินนะ น่าจะเป็นพระกุนะครับ พระล่วงทิ้งดิ่ง ล่วงทิ้งดิ่ง สิบแปด เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ เนื้อหาจัดจ้าน น่าจะเป็นเกจิ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรมีกระเทาะฐานนิดนึง สิบเก้า เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะครับ ม้วนสองรอบครึ่ง ถักเชือก ถักเชือกนะครับ ยี่สิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร ลงยานะครับ เป็นเหรียญกระไหล ไม่ใช่ ไม่รู้เป็นเงินหรือเปล่านะครับ ไม่น่าใช่เงิน ลงยาสีเหลืองนะครับ เป็นลงยาสีเหลือง ปีสามกว่า สนใจติดต่อ หรือว่าขอรูปเพิ่มเติม แอดไลน์ได้นะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ สนใจแอดไลน์ได้เลย ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่แอดไลน์ได้เลยนะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ อุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ